โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม OnePunchManWorld กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของ rate กาชานะครับว่า rate กาชาเกมนี้เนี่ยนะครับมันเรียกได้ว่าเกลือแบบเข้าขั้นบัดซบเลยแล้วกันนะครับเนาะหลักๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูในส่วนตัวของระบบกาชาเนี่ยนะครับเราจะสามารถดูอัตรา rate drop ได้จากตรงที่เขาเขียนว่ารายละเอียดตรงนี้นะครับเนาะตรงนี้ นี่ตรงนี้นะ นี่ครับรายละเอียดตรงนี้ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเขาจะมีเขียนบอกไว้เลยนะครับว่าตรงนี้นะครับไอเทมระดับ เอส เอส อาร์ โอกาสพื้นฐานในการเรียกตัวไอเทมระดับ เอส เอส อาร์ คือ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ไอตัวไอเทมระดับ เอส เอส อาร์ มันมีอยู่ สอง อย่างครับ คือมีตัวละคร โอกาสพื้นฐานในการเรียกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ คือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะได้ตัวละครแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ โอกาสพื้นฐานในการเรียก Infestation Arm นะครับ หรือว่าอุปกรณ์อาวุธนั่นเองนะ หรือว่าใครเรียกว่าเกียร์ก็ได้นะครับนะ มันคืออาวุธระดับ เอส เอส อาร์ คือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสในการเรียกตัวไอเทมนะครับจากการันตีนะครับคือ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะและการันตีได้ไอเทมระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยแน่นอนนะครับภายในการเรียก เก้าสิบ ครั้ง ซึ่งอันเนี้ยผมจะพูดว่ามันไม่ได้เกลือแค่เปอร์เซ็นต์ของมันเว้ย แต่อีกการเลือกไอตัวการันตี เก้าสิบ ครั้งเนี่ยนะครับนะเรียกตัวละคร เก้าสิบ ครั้งจะการันตี drop ไอเทมคุณภาพระดับ เอส เอส อาร์ หรือสูงกว่า แสดงว่าในอนาคตอาจจะมีระดับ ยู อาร์ ระดับ แอล อาร์ ก็ว่ากันไป แต่เขาเขียนโดยรวมว่าไอเทมคุณภาพ เพราะฉะนั้นการการันตี เก้าสิบ ครั้งแม่งก็ยังสุ่มกับตัวละคร ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอตัวอ่า Infestation Arm เนี่ยนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวละครเรามีโอกาสได้ครึ่งครึ่งกับตัวของอ่า Infestation Arm นะครับ ไอตัว Infestation Infestation Arm นะครับอ่ะผมเรียกว่าเกียร์แล้วกันก็คืออาวุธนะครับนะหลักๆเนี่ยไอตัวอ่าเกียร์เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันคือตัวนี้ ถ้าเราไปดูหน้าของเลือกตัวละครนะครับนะหน้าอัพตัวละครเนี่ยมันจะเรียกว่าอาวุธนะมันจะเรียกว่าอาวุธตรงนี้ อ่าอันนี้คือ Infestation Arm เห็นไหมแล้วก็ Infestation Arm ระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยนะครับอันนี้แหละคือโอกาสออก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับตัวละคร และปัญหาคือเกมนี้อย่างที่บอกครับมันไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้ตัวละครเว้ยเมื่อคุณอ่าอ่าเรียกว่าเปิดกาชาไป roll ที่ เก้าสิบ เพราะว่าผมมีผมมีแบบว่าคลิปวิดีโอเอามาเป็นแบบข้อเท็จจริงให้เพื่อนๆดูเลยนะครับเนาะหลักๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้นะครับอ่านี่อันนี้เป็นคลิปที่ผมเปิดกาชา เก้าสิบ ครั้งนะครับ แล้วมันการันตี
ครับผมก็ต้องขอกราบ
อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
สวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม OnePunchManWorld กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิป
อ่าหลักๆแล้วเนี่ยคลิปวิดีโอนี้คือคลิปที่ผมเปิดกาชาใช่ไหมครับแล้วผมเปิดไปเรื่อยๆครับเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับจนมันไป roll ที่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ มั้งนะครับแล้วมันก็การันตีได้แต่อย่างที่บอกครับการการันตีของมันเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าเราจะได้ตัวละครเว้ยเดี๋ยวดูนะ
ตีครับ มึงอย่ามาแบบเป็น ไอ้เฮียกูว่าแล้ว
เห็นไหม เห็นไหมครับ มันมีโอกาสได้ไอตัวเกียร์หรือว่าอาวุธด้วยนะครับ หรือว่า Infestation Arm เนี่ยด้วยระดับ เอส เอส อาร์ ครับ เออ กลายเป็นว่าผมเปิดกาชาไปเนี่ย คือผมแบบหลอนเลยเว้ย คือแบบเนี่ยเห็นไหม การการันตีของผมเนี่ยมันกลับไปที่ เจ็ด แล้วนะครับ จากตอนแรกมันประมาณแบบอ่าแปดสิบ เก้าสิบ ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วมันก็ได้ของระดับ เอส เอส อาร์ ใช่ไหม แต่อย่างที่บอกครับไอการการันตี เอส เอส อาร์ เนี่ย มันการันตีอยู่ สอง แบบก็คือตัวละครโอกาสออก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอตัวเกียร์เนี่ยหรือว่า Infestation Arm เนี่ยโอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นระดับ เอส เอส อาร์ ที่เขาเขียนไว้ว่า ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ คือมันแบ่งระหว่างตัวละครแล้วก็ Infestation Arm อ่ากลายเป็นว่าเชี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้อ่ะในตอนเปิดจริงนี่คืออย่างยับครับ คือคิดสภาพว่าเราแบบอารมณ์ประมาณแบบเฮ้ย เราแบบเล่นอยู่ดีๆ แบบเฮ้ยได้การันตีแล้ววึ้งปึ้งเข้ามาเป็นเกียร์หรือว่า Infestation Arm แล้วเราไม่มีตัวละครใช้ แม่งก็ใช้ไม่ได้นะเว้ย มันไม่ มัน มัน มันใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่มีตัวละครใช้อ่ะ คิดสภาพ แล้วถ้าเราเปิดกาชามายังไม่ได้ตัวละครเลยอ่ะ ตัวละครระดับ เอส อาร์ ยังไม่ได้ แต่ได้ไอตัว Infestation Arm อ่ะ คือน่าหลาเลยครับ ไม่มีตัวละครเล่นเลย กลายเป็นว่าโอ้แย่ ผมบอกเลยว่าแย่มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเอาตามตรงนะเกมเนี้ยถือว่าเกลืออีกเกมหนึ่งเลย ถึงจะไม่เกลือเท่า Summoner War ก็ตาม Summoner War เนี่ยตัวละครระดับ ห้า ดาวมีโอกาสออก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ว่าเกมนี้เนี่ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็หยาบพอๆกันนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อเท็จจริงเลยที่ผมเปิดกาชาแล้วก็มาแชร์นะ เพราะอย่างที่บอกเนาะว่าตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะมันจะ มันจะแบบมีโอกาสออกแบบทั้งสองอันเลยเหรอ มันจะน่าเกลียดเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเนาะปะปะกลายเป็นว่าไปไปมาเขารวมกันเฉย แทนที่เขาจะแยกเป็น Infestation Arm หรือไม่ก็แบบอากาชาอันนี้ไปเลย แต่อย่างที่บอกเนาะว่าสองกาชามันรวมกันเนี่ย เพราะว่าการเปิดได้ Infestation Arm ระดับ R เนี่ยนะครับมันรวมในตัวละครด้วย ตัวละครเกมนี้มีแค่ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับนะไม่มีต่ำกว่านี้ มีแค่ระดับ เอส อาร์ แล้วก็ระดับ เอส เอส อาร์ สองระดับเท่านั้น ระดับ R เนี่ยจะเป็น Infestation Arm เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอามารวมกันในกาชาทั้งหมดเลย เนี่ยแหละกลายเป็นว่า โอ้โห ถ้าแม่งเปิดไปตอนเปิดเกมเนี่ย เปิดจริงนะ แล้วถ้าไปได้ Infestation Arm เนี่ย ผมบอกเลยหน้าลาเลย คือมันนั่งแบบเชี่ย ชิบหายแล้วเพื่อนเลยนะนะครับนะไม่มีตัวละครเล่นได้การ์ดมาก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ เนี่ยหลักๆจะประมาณนี้ละกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเปิดจริงเนี่ยอย่าให้ rate มันแย่ขนาดนี้เลยนะครับเนาะก็แต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่า rate มันน่าจะแย่ประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าเราได้ตัวละครมาหนึ่งตัวเนี่ยเราก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับเนาะประมาณนั้นเขาก็เลยอาจจะทำ rate ให้มันค่อนข้างหยาบๆหน่อยนิดนึงนะครับนะให้คนมาเติมแข่งกันอะไรประมาณนี้เพราะเกมนี้ตัวละครระดับ เอส อาร์ มันก็เล่นได้อยู่นั่นแหละนะครับเนาะถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่อย่างที่บอกนะว่าได้ตัวละครระดับ เอส อาร์ เนี่ยมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับการเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ